วันนี้นะครับเราจะมาป้องกันคราบสกปรกที่จะมาติดสาย Oculus Quest สอง ของเรานะครับ ด้วย น้ำยา Scotchgard นะครับ Fabric Protector ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับ PGS OON ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญ channel ของเราทำรีวิวสินค้าและเทคนิค DIY วันนี้มาเทคนิค DIY กับวิธีการอย่างที่เกริ่นกันไปนะครับ ใช้สเปรย์ตัวนี้นะครับ มาลองฉีดเพื่อกันน้ำและฝุ่นเข้าไปที่สาย Oculus Quest สอง ของเรานะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็แกะตัวสายเนี่ยนะครับ ออกจากตัวแว่นก่อนนะครับ การแกะนะฮะเท่าที่ดูก็เหมือนไม่ยากมากนะครับ เราก็ เริ่มจากด้านด้านนี้นะครับ ด้านด้านในนะฮะ แล้วก็ ดึง ปุ๊บนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะฮะ ก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ มีโอกาสที่จะหักได้นะ มีคนที่ดึงหักมาแล้ว แล้วก็ตัวด้านบนนะฮะ ต้องแกะ ตัวนี้ออกก่อนนะ cushion ตรงนี้ออก อ่า แกะ cushion ออกก่อนนะครับ แล้วเราจะสามารถสอด ตัวนี้นะครับลงมาเลยนะฮะ โอเค เราถอดตัวแว่นออกมาเรียบร้อยนะฮะ เราตัวแว่นมาพักไปพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรามาที่ตัวสายของเรานะครับ ก็สเปรย์ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมบอกคุณสมบัติให้ฟังสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น Fabric Protector นะครับ ป้องกันน้ำแล้วก็ ป้องกันคราบสกปรกด้วยนะครับ ก็ถ้าใครจะใช้ก็ลองไปซื้อมาที่ตามห้างนะครับ กระป๋องหนึ่งประมาณ สองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมลองใช้แล้วก็เดี๋ยว ลองทดสอบกับน้ำให้ดูสักนิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็แผ่ตัวสายของ Oculus Quest สอง ของเรานะครับแล้วก็ขยับขวดสักหน่อยนะฮะ วิธีใช้นะครับ โอเค เราก็ฉีดลงไปนะครับ ฉีดบางๆนะครับ สองสาม รอบนะครับ ให้ทั่วนะครับ ก็แนะนำไว้นิดนึงนะครับ ไม่ควรฉีดในห้องนะครับ ตรงนี้ผมเดี๋ยวผมฉีดให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวผมฉีดไปฉีดที่นอกห้องนะครับผมเขย่าขวดสักหน่อยนะครับ เว้นระยะห่างประมาณ สิบห้า เซนนะครับ จากตัวสายของเรานะครับ แล้วก็ฉีด นะครับ โอเคนะครับ คิดว่าน่าจะแห้งประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเอาน้ำนะครับ หยดลงไปที่ตัวสายด้านข้างดูนะครับ ว่ามันจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่า นี่นะครับ ก็คือจะเหมือนกับ ไอบัวเลยนะฮะน้ำเนี่ย ไม่เกาะนะครับ เราสามารถเช็ดไปแล้ว พื้นผิวตรงนี้ไม่เปียกนะฮะ ก็คิดว่าในส่วนของคราบนะครับก็น่าจะกันได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ใครซื้อ Oculus Quest สอง มาแล้วกังวลนะครับว่าตัวสายผ้านะครับจะเกิดรอยได้ง่ายนะครับวิธีนี้ก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับโอเคเทสไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่สายนี้กลับเข้าไปในเจ้า Oculus Quest สอง ของเรานะครับผมวิธีการก็เหมือนกับตอนที่แกะออกมานะครับ เราใส่ทางสายคาดด้านบนเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ตอนใส่ระวังตัวสายนี้โดนเลนส์ด้วยนะครับอาจจะทำให้เลนส์เป็นรอยได้นะ โอเค ดึงพ้นแล้ว ครอบด้านหน้าเข้าไปก่อนดีกว่า แล้วก็กดด้านหลังเข้าไป กรึบ และขั้นตอนสุดท้ายนะฮะใส่คุชชั่น กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ โอเคส่งกรึบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้มาลองทำกันให้ดูเพียงเท่านี้นะครับและเช่นเคยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับวันนี้ผมผ่องธันรัตน์พงษ์คณะเจริญลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ